ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ช่วงนี้อาตมาก็นำเรื่องของ โทษการละเมิดศีลห้านะในข้อใดข้อหนึ่ง ซึ่ง เป็นตัวอย่างที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ญาติโยมก็คงจะ มองเห็นโทษกันพอสมควรแล้วหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวต่างๆที่อาตมาได้นำมาอ่านและบรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง ในวันนี้จะให้โยมฟังโทษ ของการละเมิดศีลข้อที่5นะ การดื่มสุราเมรัย มีโทษอย่างไรดังที่ญาติโยมได้ฟังไปในตอนต้น สัพพะระหุสูตรโยมที่พระองค์ทรงตรัส ว่าสุรา เมรัยอันบุคคลใดเสพแล้วเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วย่อมยังสัตว์นั้นให้เป็นไปในนรก วิบากอย่างเบาเมื่อเขามาเกิดเป็นมนุษย์เขาจะเข้าถึงความเป็นคนบ้าเนี่ย โยมก็ฟังไปแล้วทีนี้มาดูเรื่อง โทษของการ ดื่มสุรานะที่มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎก กุตตกนิกาย คาถาธรรมบท เรื่อง บุตรเศรษฐีมีทรัพย์มาก ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ทรงปรารภบุตรเศรษฐี ผู้มีทรัพย์มาก ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อะจริตวา พรหมจริยังเป็นต้น พวกนักเลงชวนเศรษฐีบุตร ให้ดื่มเหล้า ดังได้สดับมา บุตรเศรษฐีนั้นเกิดแล้วในตระกูลผู้มีสมบัติ80 โกฏ ในกรุงพาราณสี ครั้งนั้นมารดาบิดาของเขาคิดว่า ในตระกูลของเรามีกองโภคะเป็นอันมาก เราจักมอบกองโภคะนั้นไว้ในมือบุตรของเรา ทำให้ใช้สอยอย่างสบาย กิจด้วยการงานอย่างอื่นไม่ต้องมี ดังนี้แล้วจึง ให้เขาศึกษาศิลปะสักว่าการฟ้อนการขับ และการประโคมอย่างเดียว โยมอันนี้ก็สอนลูกผิดเหมือนกันนะ คิดว่าเงินตัวเองนะมีเยอะ ไม่อยากจะให้ลูกเรียนหนังสือที่เป็นวิชาการเกี่ยวกับ การประกอบอาชีพการงานบริหารธุรกิจต่างๆเนี่ยคิดว่าเงินมีเยอะแล้วนะ ให้เขาเรียนวิธีการฟ้อนขับร้องอย่างเดียวโยม คล้าย เรื่องของความสนุกสนานนะ ในพระนครนั้นแลแม้ธิดาคนหนึ่งก็เกิดแล้วในตระกูลอื่น ซึ่งมีสมบัติ80 โกฏ บิดามารดาแม้ของนางก็คิดแล้วอย่างนั้นเหมือนกัน คิดเหมือน ตระกูลของ ชายหนุ่มคนนั้นเลยโยมนะไม่อยากให้ลูกสาวเรียนนะคิดว่า ในบ้านมันมีเงินเยอะโยมใช้ก็ไม่หมดหรอก ก็ให้ลูกสาวเรียนแค่ วิธีการขับร้องฟ้อนรำทำเพลงนะ แล้วก็ให้นางศึกษา ก็ได้ศิลปะ สักว่าการฟ้อนขับ และประโคมอย่างเดียว เมื่อเขาทั้งสองเจริญวัยแล้วก็ได้มีการอาวาหะวิวาหะมงคล ต่อกัน แต่งงานกันเลยโยม ต่อมาภายหลังมารดาบิดาของคนทั้งสองนั้นก็ได้ถึงแก่กรรมแล้ว ทรัพย์160 โกฏก็ได้รวมอยู่ในเรือนเดียวกันทั้งหมดโอ้โหโยมเนาะ เนี่ยจะบอกปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์นะโยม ทีนี้ บุตรเศรษฐีเนี่ยมีแต่ทรัพย์ แต่ไม่มีปัญญาโยม จะบริหารทรัพย์ได้หรือเปล่านะ เศรษฐีบุตรย่อมไปสู่ที่บำรุง พระราชาวันหนึ่งถึง3 ครั้ง ไปบ่อยมากโยมคงจะเช้ากลางวันเย็นหรือเปล่านะ ครั้งนั้นพวกนักเลงในพระนครนั้นคิดกันว่า ถ้าเศรษฐีบุตรนี้ จักเป็นนักเลงสุรา ความผาสุก ก็จักมีแก่พวกเรา เราจะให้เธอเรียนความเป็นนักเลงสุรา มาตีสนิทลูกเศรษฐีนะ จะได้เอาเงินที่มีอยู่มาหาซื้อเหล้ากินโยมเนี่ยอุบายของพวกนักเลงสุรานะ พวกนักเลงนั้นจึงถือเอาสุรา มัดเนื้อสำหรับแกล้ม และก้อนเกลือไว้ที่ชายผ้าโยม ถือหัวผักกาด นั่งแลดูทางของเศรษฐีบุตรนั้น ผู้มาจาก ราชสกุลนะคือกลับมาจากเฝ้าพระราชาแล้วนะ ก็มาเดิน คล้ายๆว่ามากินเหล้าให้ มากินเหล้า ผสมกับแกล้มให้ลูกเศรษฐีได้เห็นนะ เขาเห็นเขากำลังเดินมาจึงดื่มสุรา เอาก้อนเกลือใส่เข้าในปาก กัดหัวผักกาด กล่าวว่า จงเป็นอยู่100 ปีเถิดนายเศรษฐีบุตร พวกผมอาศัยท่าน ก็พึงสามารถในการเคี้ยวและการดื่ม ไปพูดชื่นชมเขาก่อนนะ บุตรเศรษฐีฟังคำของพวกนักเลงนั้นแล้วจึงถามคน ใช้สนิท ผู้ตามมาข้างหลังว่า พวกนั้นดื่มอะไรกัน คนใช้ตอบว่า น้ำดื่มชนิดหนึ่งนาย บุตรเศรษฐีก็ได้ถามว่ามีรสชาติอร่อยหรือ คนใช้ก็ได้พูดว่านาย ธรรมดาน้ำที่ควรดื่มเช่นกับน้ำดื่มนี้ไม่มีในโลก ที่เป็นอยู่นี้ <laughs> ไปชมซะอีกนะ แสดงว่าคนใช้ของเศรษฐีคนนี้แกคงจะ ติดเหล้าพอสมควรโยม จึงไปชื่นชมว่าน้ำที่น่าดื่มที่สุดไม่มีอะไรเกินเหล้านะ บุตรเศรษฐีหมดตัวเพราะประพฤติอบายมุขเนี่ยแหละโยมโทษของการผิดศีลข้อที่5นะ บุตรเศรษฐีนั้นพูดว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นแม้เราดื่มก็ควร ดังนี้แล้วจึงให้นำมา แต่นิดหน่อยแล้วก็ดื่มต่อมาไม่นานนัก นักเลงเหล่านั้นรู้ว่าบุตรเศรษฐีนั้นดื่มแล้วจึงพากันแวดล้อมบุตรเศรษฐีนั้น เมื่อการล่วงไปก็ได้มีบริวารหมู่ใหญ่ บุตรเศรษฐีนั้นให้นำสุรามาด้วยทรัพย์100บ้าง200บ้างดื่มอยู่ ตั้งกองกหาปณะไว้ ในที่นั่งเป็นต้นโดยลำดับ เอาเงินมากองไว้ต่อหน้าเลยโยม ขณะที่ดื่มเหล้านะ ดื่มสุรากล่าวว่าจงนำเอาดอกไม้มาด้วยกหาปณะนี้ จงนำเอาของหอมมาด้วยกหาปณะนี้ ผู้นี้ฉลาดในการขับ ผู้นี้ฉลาดในการฟ้อน ผู้นี้ฉลาดในการประโคมจงให้ทรัพย์พัน จงให้ทรัพย์ 1,000 แก่ผู้นี้ จงให้ทรัพย์ 2,000 แก่ผู้นี้ เมื่อใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่างนั้นต่อการไม่นานนักก็ยังทรัพย์80 โกฏอันเป็นของตนให้หมดไปแล้ว กินเหล้าแล้วก็ใจใหญ่ใจปล้ำโยมนะให้ติปพวกนักฟ้อนนางรำไม่อั้นเลยนะ คนละ100คนละพันคนละ 2,000 นี่โอ้โยมเนาะ เงินเก่าออกไปเงินใหม่ไม่เข้าโยมเนี่ย ท่านจึงบอกว่าปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ บุคคลผู้มีทรัพย์แต่ไม่มีปัญญาก็รักษาทรัพย์ไม่ได้ แต่บุคคลผู้มีปัญญาแม้ไม่มีทรัพย์ก็หาทรัพย์ได้นะปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์โยม งั้นโยมที่บอกว่าลูก ที่บอกว่าพวกเราเกิดมาในตระกูลร่ำรวยแล้ว ลูกๆไม่ต้องเรียนไม่ต้องศึกษาหรอก ใช้เงินพ่อเงินแม่นี่ไปจนตาย ก็ใช้ไม่หมดอย่าไปคิดอย่างนั้นนะเดี๋ยวเป็นเหมือนกับลูกเศรษฐีนี่โยม ทรัพย์ตั้ง80โกฏหมดไปภายในไม่กี่ปีโยม เมื่อเหรัญญิกเรียนว่านายทรัพย์ของนายหมดแล้ว จึงพูดว่าทรัพย์ ของภรรยาของข้าไม่มีหรือ เมื่อเขาเรียนว่ามีอยู่นายจึงบอกว่าถ้ากระนั้นจงเอาทรัพย์นั้นมา ได้ยังทรัพย์แม้นั้นให้สิ้นไปแล้วเหมือนอย่างนั้น80โกฏของเมียก็หมด สิ้นไปเลยโยม แล้วขายสมบัติของตนทั้งหมดคือนาสวนดอกไม้สวนผลไม้ยานพาหนะเป็นต้นบ้างโดยที่สุดภาชนะเครื่องใช้บ้างติดเหล้าแล้วโยม เรียกว่าเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังแล้วโยมนี่ติดเหล้าแล้ว ขายหมดเลยโยม เครื่องลาดผ้าห่มและผ้าปูนั่งบ้างโดยลำดับเคี้ยวกินเคี้ยวกินในนี้เอาเงินไปซื้อข้าวนะ เศรษฐีต้องเที่ยวขอทานโอ้โยม น่าสมเพชเวทนาจริงๆครั้นในเวลาที่เขาแก่ลง แสดงว่า ตอนแก่แล้วโยมเนี่ย เจ้าของเรือนจึงไล่เขาออกจากเรือน ที่เขามีโภคะหมดแล้ว ขายเรือนของตัวแต่ยังอาศัยอยู่ก่อนอ๋อคล้ายๆ ขายเรือนแต่ว่าเช่าอยู่ นะ ไม่มีค่าเช่าแล้วเขาก็ไล่ออกโยมถ้าทั้งที่เป็นบ้านพ่อบ้านแม่ เป็นมรดกของพ่อของแม่ก็รักษาไม่ได้นะเนี่ยเพราะ เรื่องเกิดจากการดื่มสุรานั่นเองโยม เขาพาภรรยาไปอาศัยฝาเรือนของชนอื่นอยู่ ถือชิ้นกระเบื้องเที่ยวไปขอทาน ปรารภจะบริโภคภัต ที่เป็นเดนของชนแล้วไปหาเที่ยวขอทานเขากินนะโยม ครั้งนั้นพระศาสดาทอดพระเนตรเห็นเขายืนอยู่ที่ประตูโรงฉัน คือคงจะมารออาหารเหลือจากพระนะโยม คอยรับโภชนะที่เป็นเดนอันภิกษุหนุ่มและสามเณรให้ในวันหนึ่งอ๋อจริงๆด้วย เนี่ยโยมมาหาที่พึ่งภายในวัดนะ จึงทรงแย้มพระโอษฐ์นะพระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ลำดับนั้นพระอานนทเถระ ทูลถามเหตุที่ทรงแย้มกับพระองค์พระศาสดาเมื่อจะตรัสบอกเหตุที่แย้ม จึงตรัสว่าอานนท์เธอจงดูบุตรเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากผู้นี้ เขาผลาญทรัพย์เสีย160โกฏ พาภรรยาเที่ยวขอทานอยู่ในนครนี้แล ก็ถ้าบุตรเศรษฐี ไม่ผลาญทรัพย์ให้หมดสิ้น จักประกอบการงานในปฐมวัยก็จักได้เป็นเศรษฐีชั้นเลิศในนครนี้แลโอ้โยมเนาะ เนี่ย คบมิตรชั่วโยมนะพ่อแม่ถือว่าฆ่าลูกทางอ้อมนะ ฆ่าลูกทางอ้อมโดยไม่ยอมให้เรียนไม่ยอมให้ศึกษาโยม พุทธองค์ทรงรู้เลยนะว่าถ้าเขาทำการงานตั้งแต่ปฐมวัยช่วง อายุ30ปีเนี่ย เขาก็จะมีทรัพย์มาก และเป็นเศรษฐีชั้นเลิศเลยโยมเนี่ยถ้าเขาทำการงานในช่วงนั้นนะ และถ้าจักออกบวช ถ้าเขาออกบวชช่วงปฐมวัยนะโยมช่วง30เนี่ย ก็จักบรรลุอรหันต์โอ้แสดงว่าอุปนิสัย ความเป็นพระอรหันต์ของเขามีอยู่นะโยมเนี่ย แม้ภรรยาของเขาก็จักดำรงอยู่ในอนาคามิผล ถ้าออกบวชช่วงปฐมวัยนะ วัยต้นเนี่ย ถ้าไม่ผลาญทรัพย์ให้หมดไปจักประกอบการงานในมัชฌิมวัย นะช่วงอายุ 30-60 เป็นมัชฌิมวัยนะโยม จักได้เป็นเศรษฐีชั้นที่สอง ถ้าออกบวชจักได้เป็นพระอนาคามีแม้ภรรยาของเขาก็จักดำรงอยู่ในสกทาคามิผล โอ้แต่ละคนก็มีอุปนิสัย ที่จะให้บรรลุมรรคผลนิพพานอยู่ แต่ว่าไม่มีกัลยาณมิตรโยมนะไปคบมิตรชั่วพวกนักเลงสุรา ถ้าไม่ผลาญทรัพย์ให้สิ้นไปประกอบการงานในปัจฉิมวัยจักได้เป็นเศรษฐีชั้นที่สาม แม้ออกบวชก็จักได้เป็นพระสกทาคามีแม้ภรรยาของเขาก็จักดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แต่เดี๋ยวนี้บุตรเศรษฐีนั่น ทั้งเสื่อมแล้วจากโภคะของคฤหัสถ์ ทั้งเสื่อมแล้วจากสามัญญผลสามัญญผลนั่นคืออริยมรรคโยมโอ้โหโยมเนาะ เสียดายมากๆเลย ก็แลครั้นเสื่อมแล้ว จึงเป็นเหมือนนก กระเรียนในเปลือกตมแห้งฉะนั้น ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถาว่า อจริตวา อจริตวาพรหมจริยัง อรัตถา โยพเนทนัง คาถายาวนะโยมอาตมาย่อเลยไปยันใหญ่นะ พวกคนเขาไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ได้ทรัพย์ ในคราวยังเป็นหนุ่มสาว ย่อมซบเซาดังนกกระเรียนแก่ ซบเซาอยู่ในเปลือกตมที่หมดตราฉะนั้น พวกคนเขาไม่ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้ทรัพย์ในคราวยังเป็นหนุ่มสาว ย่อมนอนทอดถึงทรัพย์เก่าเหมือนลูกศรที่ตก จากแหล่งฉะนั้น โยมเนาะน่าเสียดายจริงๆนะฟังมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวโยมฟังอรรถกถาท่านจะขยายนะในบทว่า อาจริตวาความว่าไม่อยู่พรหมจริยวาท คือไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้ออกบวชนั่นเองโยม บทว่าโยพเนความว่า ไม่ได้แม้ทรัพย์ในเวลาที่ตนสามารถเพื่อจะยังโภคะที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น หรือเพื่อตามรักษาโภคะที่เกิดแล้วคือว่าทั้งที่ ตัวเองมีกำลังวังชามีกำลังกาย ที่จะ ประกอบธุรกิจทำทรัพย์ให้เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ยอมทำโยมนะเรียกว่าไม่ยังทรัพย์ให้เกิดขึ้นในคราวที่ตัวเองสามารถเนี่ย บทว่าขีณมัจเฉความว่าคนเขาเห็นปานนั้นนั่นย่อมซบเซาดังนกกระเรียนแก่มีขนปีกอันเหี้ยนเกรียนซบเซาอยู่ในเปลือกตม ที่ชื่อว่าหมดปลาแล้วเพราะไม่มีน้ำมีคำอธิบายกล่าวไว้ดังนี้ว่า อันความไม่มีที่อยู่ ของคนเขาเหล่านี้ เห็นไหมโยมลูกเศรษฐีไม่มีที่อยู่เลยนะถูกเขายึดทรัพย์ยึดบ้านไล่ออกจากบ้านต้องไปหาทานไปหาขอทานเขากินเนี่ยเรียกว่าไม่มีที่อยู่แล้วนั่น นะ เหมือนความไม่มีน้ำในเปลือกตม ปกตินกกระเรียนมันต้อง อยู่ในสระที่มีน้ำใช่ไหมโยม แต่นกกระเรียนมันซบเซาในเปลือกตมที่ไม่มีน้ำนะ น้ำเป็นที่อยู่ของนกกระเรียนฉันใดบ้านก็เป็นที่อยู่ของบุคคลนะ คนเขาไม่มีบ้านอยู่โยม เหมือนนกกระเรียนอยู่ในสระ ไม่มีน้ำนะ ความไม่มีโภคะของคนเขาเหล่านี้เหมือนความหมดปลา เห็นไหมโยมลูกเศรษฐี ไม่มีทรัพย์เหลือแม้แต่เรียกว่า เหลือแต่เสื้อผ้าแล้วก็กระเบื้องขอทานนะ ความไม่สามารถจะรวบรวมโภคะไว้ได้โดยทางน้ำหรือทางบกเป็นต้น ในการบัดนี้แลของคนเขาเหล่านี้ เหมือนความไม่มีการโผขึ้นแล้วบินไปแห่งนกกระเรียนที่มีขนปีกอันเหี้ยนเกรียนฉะนั้น เห็นไหมโยม กำลังกายหมดแล้วโยมเป็นคน แก่งอม เป็นคนแก่งอมแล้วนะจะเอาชีวิตคืนได้ที่ไหน จะมาทำการงานหาเงินได้ที่ไหนนะแก่งอมแล้วก็มีแต่ขอทานอย่างเดียวโยม เหมือนนกกระเรียนที่มีขนปีก อันเหี้ยนนะ เพราะฉะนั้นคนเขานี้จึงนอนซบเซาอยู่ในที่นี้เองเห็นไหมโยมนอนซบเซาข้างฝาเรือนของคนอื่น ดีนะยังมีวัด ถ้าไม่มีวัดนี่แย่เลย ไม่รู้จะไปหากินที่ไหนโยมเนี่ยวัดเป็นที่พึ่งนะอาหารที่เหลือจากพระนี่เยอะมากโยมเป็นบารมีของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทานบารมีมาอย่างดีแล้ว พวกปัจจัยสี่ทั้งหลายจึงเกิดขึ้นมากมายเรียกว่าล้นเหลือ เหลือเฟือเลยว่างั้นเถอะโยมบิณฑบาตในแต่ละวันเนี่ย หรือว่าข้าวปลาอาหารในวันพระเนี่ยก็ยังแจกจ่ายไปให้กับ คนขอทานเด็กวัด คนที่ ตกทุกข์ได้ยากก็มาเอาที่วัดได้โยมนะวัดนี้ก็ ถือว่า เป็นสถานที่ ช่วยผ่อนคลายความทุกข์ ของบุคคลผู้ตกยากได้เป็นบารมีของพระพุทธเจ้าโยม นะ คนเขาเหล่านี้จึงนอนซบเซาอยู่ในที่นี้เองเหมือนนกกระเรียนที่มีขนปีกอันเหี้ยน แล้วฉะนั้น บทว่าจาปาติขีนาวะความว่าหลุดจากแหล่งคือพ้นแล้วจากแหล่งหมายถึงลูกศรที่ตกจากแหล่งเอาขึ้นมาใหม่ไม่ได้แล้วนะเข้าป่าหายเงียบไปแล้วโยมลูกศรนะ มีคำอธิบายกล่าวไว้ดังนี้ว่าลูกศรพ้นจากแหล่งไปตามกำลัง ตกแล้ว เมื่อไม่มีใครจับมันยกขึ้นมันก็ต้องเป็นอาหารของหมู่ปลวก ในที่นั้นเองฉันใด ถึงคนเขาเหล่านี้ก็ฉันนั้นล่วงสามวัยไปแล้ว คือล่วงสามวัยคือ30 60จะ90 100โยมนะ ก็จะเข้าถึงมรณะ เพราะ ความไม่สามารถจะยกตนขึ้นได้ในการบัดนี้คือจะกลับมา เป็นคนหนุ่มคนสาว มีกำลังวังชาอีกเหมือนเดิมก็เป็นไปไม่ได้แล้วมีแต่จะตายอย่างเดียว เหมือนลูกศรมันเข้าป่าไปแล้วโยมจะกลับคืนมายิงใหม่ก็ไม่ได้เป็นอาหารของปลวก เสื่อมสูญไป เสื่อมสูญไป ตามธรรมดานะ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน โดยเฉพาะคนพาลนี่นะ <laughs> ล่วงสามวัยไปแล้วเนี่ยก็เสียประโยชน์เปล่าๆโยมไปเกิดชาติหน้าชาติไหนก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะ ทีนี้เป็นยังไงโยม เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเสนติ จาปาติขีนาวะ บาทพระคาถาว่าปุรานานิ อนุถุนังความว่าย่อมนอนทอดถอน คือเศร้าโศกถึงการกินการดื่มการฟ้อนการขับและการประโคมเป็นต้นที่ตนทำแล้วในกาลก่อนว่า พวกเรากินแล้วอย่างนี้ดื่มแล้วอย่างนี้เห็นไหมโยม ต้องนอนทอดถอนใจนะว่าโอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยอยู่ สุขสบายนะ มีเงินมีทองเยอะ แต่ตอนนี้ทำไมเราต้องมานอนอยู่ ในสภาพอย่างนี้ตกระกำลำบากอย่างนี้ นอนทอดถอนใจ เหนื่อยหน่ายใจตัวเองโยม เนี่ยเป็นเพราะอะไรโยมโยมฟังมาเนี่ยโยมรู้ไหมว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร โทษของสุราโยมเนี่ยโทษของสุรานะ ให้ยิ่งโทษของสุราท่านแสดงไว้อีกสูตรหนึ่งท่านบอกว่าหนึ่งเสียทรัพย์ เสียทรัพย์โดยเปล่าประโยชน์เลยนะ หนึ่งเสียทรัพย์ สอง ก่อการทะเลาะวิวาท สามเป็นเหตุให้เกิด โรค สี่ชาวบ้านติเตียน ห้าหาความละอายมิได้หก บั่นทอนกำลังปัญญาเนี่ยโยมพิจารณาดูว่ามันจริงไหม โทษของการดื่มสุรา6ประการเนี่ย อาตมาว่าพิจารณาดูแล้วมันจริงโดยส่วนเดียวนะ เงินทองแทนที่เราจะเก็บไว้ซื้ออย่างอื่น แต่เราก็ไปซื้อเหล้า ซื้อสุรามาดื่มซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลยเสียทรัพย์โดยใช่เหตุ นะ เสียทรัพย์ก่อการทะเลาะวิวาทเป็นเหตุให้เกิดโรค ก่อการทะเลาะวิวาท หาความ ชาวบ้านติเตียนแล้วก็บั่นทอนกำลังปัญญาโยม เกิดชาติหน้าชาติไหนก็ เกิดมาเป็นคนบ้าดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในสูตรนั้นที่ว่า สุราเนี่ยยังสัตว์นั้นให้เป็นไปในนรก วิบากอย่างเบามาเกิดเป็นมนุษย์ก็เข้าถึงความเป็นคนบ้าโยม ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แลเรื่องบุตรเศรษฐีมีทรัพย์มากจบไว้ได้เพียงเท่านี้ เวลาหมดลงพอดีโยมนะอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร